โรงพยาบาลอานันทมหิดล กรมแพทย์ทหารบก ได้จัดกิจกรรม วันพยาบาลแห่งชาติ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่พระองค์ทรงอุทิศทุ่มเท ให้แก่แพทย์พยาบาล และงานด้านการสาธารณสุข เพื่อช่วยเหลือปวงชนชาวไทย พลตรีณัฐนนท์ ภุคุกะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอานันทมหิดล กรมแพทย์ทหารบก ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรม เนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติ ณ ลานอเนกประสงค์ชั้นหนึ่ง อาคารรักษาพยาบาล หก ชั้น โรงพยาบาลอานันทมหิดล ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่พระองค์ทรงอุทิศพระองค์ทุ่มเท ให้แก่แพทย์พยาบาล และงานด้านการสาธารณสุข เพื่อช่วยเหลือปวงชนชาวไทยให้เข้าถึงด้านการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพ และตลอดพระชนชีพของพระองค์ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการพัฒนาสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตของประชาชน เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา และด้วยพระวิริยะอุตสาหะ นำสิริสู่แก่ปวงชน ทุกก้าวพระบาทที่เสด็จไปถึง สมควรเป็นแบบอย่างแก่ผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาล ให้ตระหนักในภารกิจของวิชาชีพแห่งตนว่า เป็นงานบริการสุขภาพที่มีความสำคัญ และมีคุณค่าแก่สังคมโดยถือเอาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ให้เป็นวันพยาบาลแห่งชาติด้วย โดยภายในงานจัดให้มีนิทรรศการเทิดพระเกียรติ กิจกรรมการประเมินภาวะสมอง ภาวะซึมเศร้า การตรวจเท้าในผู้ป่วยเบาหวาน การพยาบาลผู้ป่วยสวนหัวใจ และสอนการตรวจคัดกรองเต้านมด้วยตนเอง